การแก้ไขปัญหาหนี้ของประชาชนเป็นเรื่องที่สำคัญ และเป็นเหตุผลให้เกิดความกังวลให้กับทุกคนในประเทศเริ่มต้นด้วยการประกาศของนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศที่เป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงการคลังว่าจะนำเสนอแผนแก้ไขปัญหาหนี้ของประชาชนเข้าสู่คณะกรรมการรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจในสัปดาห์หน้า ซึ่งเป็นการเตรียมวงเงิน สองหมื่น ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยที่มีหนี้ค้างชำระกับธนาคารพาณิชย์และ Non Bank แต่เมื่อพูดถึงการแก้ไขหนี้ของประชาชนมักจะมีความคิดเห็นและความคิดแตกต่างกันอยู่บ่อยครั้งความเป็นไปได้ว่าจะมีการต่างความคิดเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขหนี้และการใช้เงินของรัฐในการช่วยเหลือลูกหนี้จึงเป็นที่น่าสนใจและเป็นปัจจัยที่สำคัญในการพูดคุยและแสดงความคิดเห็น นายเอกนิติได้เตรียมการนำเงินคงเหลือจากกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินมาซื้อหนี้ที่ค้างชำระ เอ็น พี แอล จากธนาคารพาณิชย์และ Non Bank เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยซึ่งเงินนี้จะถูกใช้ซื้อหนี้ผ่านบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิท แซม ซึ่งเป็นบริษัทที่จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ในการปรับโครงสร้างหนี้และปรับลดต้นและดอกเบี้ยตามศักยภาพของลูกหนี้ กระทรวงการคลังก็ไม่ได้พิจารณาว่าจะใช้เงินรัฐอย่างไรในการช่วยเหลือลูกหนี้กล่าวว่าจะทำงานร่วมกับบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติ เอ็น ซี บี และธนาคารต่างๆเพื่อขับเคลื่อนมาตรการ Information Based Lending ซึ่งจะช่วยให้ลูกหนี้ครัวเรือนสามารถฟื้นตัวทางการเงินได้อย่างยั่งยืน มาตรการนี้จะใช้ อารี Score อารี Score เพื่อประเมินศักยภาพและวินัยทางการเงินของลูกหนี้ ซึ่งหากลูกหนี้ปฏิบัติตามวินัยทางการเงิน อารี Score จะช่วยให้ปรับลดดอกเบี้ยต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นเหตุผลให้ลูกหนี้มีความเห็นชัดและมีวินัยในการจัดการเงิน การใช้ อารี Score จะช่วยให้ธนาคารสามารถเห็นสถานะทางการเงินของลูกหนี้ได้อย่างถูกต้อง และจะช่วยให้ลูกหนี้มีลมหายใจทางการเงินมากขึ้นลดการถูกติดตามทวงหนี้อย่างเข้มงวด และยังสามารถสร้างแรงจูงใจให้ลูกหนี้มีวินัยทางการเงินได้ นอกจากนี้การแก้ไขปัญหาหนี้ของประชาชนยังมีการสนับสนุนจากธนาคารออมสินในการเติมเงินช่วยเหลือ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนในระยะยาว ซึ่งจะช่วยให้ลูกหนี้กลับมาฟื้นตัวอย่างยั่งยืน แต่เมื่อพูดถึงการแก้ไขหนี้ของประชาชน ก็มีความคิดและความเห็นแตกต่างกันอยู่บ่อยครั้งความเป็นไปได้ว่าจะมีการต่างความคิดเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขหนี้และการใช้เงินของรัฐในการช่วยเหลือลูกหนี้ จึงเป็นปัจจัยที่สำคัญในการพูดคุยและแสดงความคิดเห็นคุณคิดอย่างไรกับแผนการแก้ไขหนี้ของประชาชนนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรในการใช้เงินของรัฐในการช่วยเหลือลูกหนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรในการใช้อารีสกอร์เพื่อประเมินศักยภาพของลูกหนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรในการสนับสนุนจากธนาคารออมสินในการเติมเงินช่วยเหลือ คุณคิดว่ามันจะชัด ช่วยให้ประชาชนมีวินัยทางการเงินได้อย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนในระยะยาว มีความคิดเห็นอย่างไรในการใช้เงินของรัฐในการช่วยเหลือลูกหนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรในการใช้อารีสกอร์เพื่อประเมินศักยภาพของลูกหนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรในการสนับสนุนจากธนาคารออมสินในการเติมเงินช่วยเหลือ มีความคิดเห็นอย่างไรในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนในระยะยาว มีความคิดเห็นอย่างไรในการใช้เงินของรัฐในการช่วยเหลือลูกหนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรในการใช้อารีสกอร์เพื่อประเมินศักยภาพของลูกหนี้ มีความ คิดเห็นอย่างไรในการสนับสนุนจากธนาคารออมสินในการเติมเงินช่วยเหลือ มีความคิดเห็นอย่างไรในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนในระยะยาว